แม่ดูตรงเหลี่ยมนี้มุมนี้ดูจะนะโอ้ยจะหมัดเดียวเฮ้ยสวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ในเทปนี้ครับเราจะพาไปชม2ไฟท์ที่นักชกไทยปะทะกับมวยเขมร โดยเกมครับจบแบบไม่เสียเวลาดู ติดตามรับชมกันครับแล้วจะรู้ว่าคำว่าล่มปากอ่าวเป็นอย่างไร และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่เทปแรกก่อนเลยครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นวันที่ 17 กุมภาพันธ์ปี 2018 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2561 ครับที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเราครับนั่นก็คือเหลี่ยมเพชรศิษย์บุญมีเจอกับเรืองสล็อตนักชกกัมพูชาวันนี้ชกในพิกัด 65 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ ไปครูอยู่มุมแดงเป็นนักชกกัมพูชาครับเรืองสล็อตครับ เรืองสล็อต 22 ปีสูง 175 เซนติเมตรครับในขณะที่เหลี่ยมเพชรศิษย์บุญมีนักชกไทย 27 ปีสูง 170 เซนติเมตรครับเหลี่ยมเพชรนี่ครับข้อมูล เหลี่ยมเพชรนี่อดีตแชมป์ลุมพินีในรุ่น 115 ปอนด์ครับถือว่าความเก๋ากระดูกมวยนี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวคู่นี้นี่อย่ากระพริบตาครับเพราะว่าแม่ อาจจะจบแบบไม่คาดคิดครับ เหลี่ยมเพชรศิษย์บุญมีหรือเหลี่ยมเพชรเปเล่บุรีรัมย์นะครับ เมื่อสักครู่ที่ถอดมงคลอยู่เสื้อแดงครับนะฮะพี่เปเล่บุรีรัมย์ ปัจจุบันพี่เปเล่ก็ เสียชีวิตไปแล้วนะครับ มาดูครับคู่นี้จบแบบไหนครับแต่แหมอยากให้ รับชมให้จบนะครับ และเหมือนเช่นเคยครับลาวเกอร์ครับแม่แต่แม่วิดีโอนี่มันโบราณโบราณเหลือเกิน วันนี้ชกในพิกัด 65 กิโลกรัมครับ น้ำเงินไทยนะครับเหลี่ยมเพชรแดง เรืองสล็อตมวยกัมพูชา เดินเข้าหาครับทางด้านของเรืองสล็อตครับ เจ้าถิ่นนี่มันต้องคู่หน่อย เดี๋ยวคู่นี้นี่เดี๋ยวมีอีกคู่หนึ่งครับต่อจากคู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นแหมคู่นี้จบแล้วอย่าเพิ่งปิดหนีนะครับมีคู่ครับรับประกันว่าคลาสสิกไม่แพ้กันครับ จังหวะนี้ครับสาดแข้งไปหนึ่งทีครับ ขยับ เรืองสล็อตยังหาเหลี่ยมหารูเข้าอยู่ครับใส่จอยางครับ เน้นไปที่ช่วงล่างครับมวยเขมรครับแม่ดูตรงเหลี่ยมนี้มุมนี้ดูจะนะโอ้ยจะหมัดเดียวเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห หนอนหน้าซ่าแล้วครับมันหมัดเดียวนี่เก็บ กันหน้าคว่ำเลยครับโอ้ตายห่าเวรกรรมโอ้โห หมัดเดียวจริงๆครับ โอ้นี่ครับ ทีมแพทย์นี่ต้องเอามาโอ้ปฐมพยาบาลโอ้หนักหนักมากครับ เพราะรู้สึกว่าเหมือนหัวนี่จะกระแทกพื้นเลยนะสำหรับเรืองสล็อตครับโอ้หมัดเดียวจริงๆครับโอ้โห นกกระจอกยังไม่ทันเอาน้ำจุ่มปากโอ้นี่ครับ กดเข้าให้ครับหมัดขวาครับแล้วก็นี่ครับแกก็ ม้วนตัวทิ้งลงไปนอนหน้าคว่ำครับแม่ เป็นท่าอีกท่าหนึ่งครับในกำแพงครับปกตินี่จะนอนอ้าซ่าเป็นมวยปลาดาวแต่นี่ครับเป็นการนอนคว่ำหน้าครับ โอ้โห นี่ครับนักชกไทยของเราครับเหลี่ยมเพชรก็เดินเข้าไปประคองครับโอ้โหภาพช้าอีกทีครับขยับหลอกด้วยนะขยับจอขวานะนี่ครับกดเข้าไปครับ หมัดขวาเต็มๆครับ โอ้นี่ครับขยับจะออกแข้งก่อนเลยนะ กดปักเข้าให้โอ้โหเรียบร้อยครับนี่ครับดูแกนอนครับ โอ้โห ปกตินี่นอนอ้าซ่านะนอนแบบท่าปลาดาวนะ โอ้ในคู่นี้นี่นอนแบบหน้าคว่ำครับโอ้โห นักชกไทยของเราครับเหลี่ยมเพชรศิษย์บุญมี หรือเหลี่ยมเพชรเปเร่บุรีรัมย์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของเรืองสล็อตนักชกกัมพูชาไปในยกแรกเท่านั้นเองครับเรียกว่าหวานเจี๊ยบจริงๆครับต่อที่คู่นี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนปี 2022 ครับหรือตรงกับปีพ.ศ. 2565 ที่ประเทศกัมพูชาครับ นักชกไทยของเรานะครับนั่นคือเพชรอุบลศิษย์เชฟบุญธรรม ไฟนี้โคจรมาเจอกับทางด้านของทอนฤทธีนักชกกัมพูชาเจ้าบ้านวันนี้มวยใหญ่นะครับพิกัดที่ชกครับ72กิโลกรัม กำหนด 5 ยกครับ ยกแรกครับเริ่มต้นขึ้นครับนักชกไทยของเรานะครับเพชรอุบลน้ำเงินนะครับ29 ปีสูง182เซนติเมตรครับ ทอนฤทธีครับ28 ปี สูง181เซนติเมตรครับรูปร่างใกล้เคียงนะครับทอนฤทธีนี่ถือว่าเป็นแม่เรียกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ของเขมรก็เลยนะ ขยับเดินเข้าหาครับแม่ดูมาดแกก็รู้ครับว่าเป็นประเภทพวกลำหนักอ่ะโอ้พยายามจะสาวครับจะสาวครับในขณะที่เพชร อุบลครับ เน้นไปที่จังหวะดักสวนครับ ถีบครับ ซ้ายไปทีครับถอยครับเป็นมวยทรงรันหน่อยๆครับ เพราะแกปกตินี่ต่อยอยู่ที่ ราชดำเนินก็ฝีมืออยู่แล้ว ซ้ายถีบครับ ทั้งถีบทั้งเตะครับมีหมัดหน้ารบกวนตลอดทอริทีนี่พยายามจะต้อนให้ ติดเชือกครับให้บริเวณหรือว่าพื้นที่ในการถอยเนี่ยน้อยลงครับ เน้นไปที่เจาะยางครับ แกก็ตามทรงกันนะครับสมก็เป็นเบอร์ต้นๆของเขมรนะครับ พยายามจะ เรียกว่าตัด พื้นที่ไปเจาะยางแต่เมื่อสักครู่นี้เข้าหลวมไปหน่อยครับโดนซ้ายไปเต็มๆ ซ้ายไปทีครับ นะครับพอติดข้างเชือกปุ๊บทอริทีนี่เหวี่ยงมาเลยนะเควียงมาเลยนะ โดนไปอีกทีครับซ้าย ถีบซ้ายเตะครับ นี่ครับถีบทำลายจังหวะซ้ายอีกทีครับ ซ้ายแกแม่นครับแล้วทอริทีนี่แทบไม่บังเลยนะ ยังต้องเดินไล่ครับหาจังหวะ เหมาะครับแม่ ตีนขวาก็มีนะครับโอ้โห นี่ออกมาเป็นตีนซ้ายหน้าแล้วครับอู้ต่อยเอามีเซมีเซเอามีเซเอาฟันศอกต้องบวกแล้วครับต้องบวกเอาเมามาเป็นชุดติดเชือกเอาเวรกรรมสาวไปสาวมานอนอาซาซะอย่างนั้นครับ โอ้โห นี่ครับ แม่ขึ้นเชือกเชือดคอให้ดูเลยครับเพชรอุบลครับดูภาพช้าครับนี่ครับ โอ้ต่อยโอ้ยบวกดอกนี้เมาสิครับ โอ้โหเรียบร้อยครับนอนอ้าซ่าเลยครับเดี๋ยวดูอีกเหลี่ยมหนึ่งครับนี่ครับทุบดอกนี้นี่มีเป๋ครับโอ้ปรากฏว่านี่ครับบวกด้วยศอกครับ แล้วศอกมันถึงก่อนครับโอ้โห แม่เด็ดจริงๆครับสำหรับเพชรอุบลครับ โอ้ยย่ามใจครับอย่างนี้ต้องเรียกว่าย่ามใจครับแม่กะสาวกะปิดเกมเลย กะเรียกว่าจบไปพาเมียไปกินชาบูอะว่างั้นเถอะนี่ครับสาวเป็นชุดครับ โอ้นี่ครับสาวซ้ายสาวโอ้ยปรากฏว่า นี่ครับภาพช้าครับ นี่เต็มๆนะ นี่ครับโอ้ยนี่ครับพอแกบวกศอกครับ โอ้โหศอกขวาครับทีเดียวครับรู้เรื่องเลยครับนี่ก็ทุบจนเสร็จนี่นะครับเป็นจังหวะที่บวกศอกสั้นครับ ศอกขวานะครับโอ้โหเต็มคางก็เรียบร้อยนะครับโอ้โหลงเวทีจะไม่ไหวอ่ะ โอ้ทอลิที ดูแกโอ้โหดูแกห้อยสภาพแก เห็นแล้วก็ เหม็นไม่มีเปเหรอเหม็นไม่มีเปเหรอเนี่ยฮะโอ้โห ไม่ดูแลนักกีฬาเลยนะเหม็นนะ เอาเปมาให้ทอนแกลงหน่อยทอนลิทีลงหน่อยโอ้ ดูครับยังยืนห้อยคาเชือกครับเรียบร้อยครับ นักชกไทยของเราครับเพชรอุบลศิษย์เชฟบุญธรรมครับพลิกสถานการณ์แม่โดนสาวครับทำท่าจะเมาซ้ายเมาขวาครับปรากฏว่างัดศอกขวาครับบวกไปหนึ่งทีรู้เรื่องครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของทอนฤทธีนักชกกัมพูชาไปเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นเองครับรับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ